ครับวันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปแคมปิ้งที่เชียงคานครับ สถานที่ไหนก็เดี๋ยวไปชมกันครับ อันนี้เราก็กำลังจะเดินทางกันแล้วครับ มาเห็นอุโมงค์ต้นไม้ครับสวยดี ทางอุโมงค์ต้นไม้โอเคครับไปเดินทางกัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตัวเมืองเชียงคานแล้วนะครับ นี่ โอ้ย นี่อะไร
สงสัยมันอยู่อันนี้ของนี้ก็ได้
ต่อไปครับเราก็จะไปที่ที่เราจะแคมปิ้งกันนะครับ ของคืนนี้ เราจะไปตั้งแคมป์ที่ไหนก็นี่แหละครับกำลังจะไป เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยครับไป Let's go
มุ่งไปทางทิศใต้
ขึ้นไปอีกใช่ไหม
อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
นี่ไง กำลังขึ้นไป นี่ไง
เอออยู่ติดกันหมดเลย อยู่จุ่มเดียวกันหมดเลย
ต้องตรงนี้ขึ้นไป
เดี๋ยวเถอะ
อื้อหือ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
อืมถึงแล้วเธอ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ สถานที่กางเต็นท์เดี๋ยวเราจะไปดู บรรยากาศรอบๆที่เราจะกางนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอไปติดต่อที่พักก่อนนะฮะไป โอ้ บรรยากาศได้นะเอ้าเราอยู่ตรงไหนเนี่ย ไหนอ๋อนี่ไงครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ สวนตาแข๋วนะครับ เราก็จะมาดูว่าเราจะได้กางตรงไหน ตรงนี้ นี่จะมีบ้านเป็นหลังๆนะครับ กระโจมก็มีนะครับ เหลือโซนไหน อ๋อครับ โอเค มีเพื่อนข้างๆ <laughs> โอเค ตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมากางเต็นท์ตรงนี้ ครับเดี๋ยวก็ขอกางเต็นท์ก่อนนะฮะ เอาของลงแล้วเรียบร้อย อ้าวบรรยากาศโคตรได้
อยู่ตรงนี้เหรอ
มาทีนี้จะเอาขึ้นแล้วนะ ฝั่งนั้นแต่ต้อง
เทา น้องเทา ว้าว
อะไรนะไลออนคิงอ่ะ
อืม
ที่ลิงถือสิงโตอ่ะ
<laughs> ลิง ลิงกำลังถือ
ตุ้งตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ โอเคครับ ตอนนี้ก็กางเต็นท์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะ ก็ประมาณนี้ฮะ ครับ ก็เดี๋ยวสักหน่อยจะพาออกไปเดินถนนคนเดินแล้วก็พาวันนี้ตรงกับวันเข้าพรรษานะฮะ ก็จะพา อาจจะพาไปเวียนเทียนนะฮะ ถ้าคนไม่เยอะ ก็เดี๋ยวตามกันไปดูดีกว่าครับ ว่าจะพาไปไหนบ้าง โอเคครับ ไป โอเคครับทุกท่าน เดี๋ยวก็จะพาทุกท่านไปนั่นแหละครับ ตามที่บอก ก็เดี๋ยวจะไปแล้วพระอาทิตย์ก็กำลังตกสวยๆเลย นี่ฮะ ที่นี่ก็คือสวนตาแข๋วนะฮะ ที่เรา มาแคมป์กันนะครับ บรรยากาศดีมากครับ ครับตอนนี้เราก็จะ เข้าไปเดินถนนคนเดินนะครับ ที่ตัวเมืองเชียงคาน ที่พักสวนตาแข๋วก็ห่างจาก ตัวเชียงคานประมาณสิบ สิบกิโลครับ สิบ สิบ สิบกับสิบเอ็ดโลประมาณนั้นน่ะ เออ อันนี้เราก็ขับรถเข้ามาเที่ยวตัวเมืองเดินถนนคนเดินเชียงคานกันครับ นี่ก็บรรยากาศข้างทางนะฮะของตัวเมืองเชียงคาน นี่ครับ เดี๋ยวไป ดูถนนคนเดินกันครับ ถึงถนนคนเดินเชียงคานแล้วนะฮะ แต่เราจะ เวียนเทียนวันเข้าพรรษาก่อนนะครับ เนี่ยก็จะพาเวียนรอบโบสถ์โบสถ์สวยมากครับ เวียนเทียนที่วัดศรีคุณเมืองนะครับ นี่นะครับ
หยิบดอกไม้คนละชุดไปเลยนะครับร่วมทำบุญก็ปักต้นเศรษฐีนะครับ
โอเคครับไปเราไปเวียนเทียนกัน
ไม้เศรษฐีนะครับ
เราก็ได้เวียนเทียนเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับ เดินชมถนนคนเดินเหมือนเดิมครับไปชมบรรยากาศถนนคนเดินวันเข้าพรรษากัน Let's go พนักงานต้อนรับเหรอครับ เราเป็นพนักงานต้อนรับใช่ไหม ใช่ด้วย นะ นี่ก็ผีเสื้อพีเตอร์โขนนะครับ เอาเปล่า เอ้ยก็เดี๋ยวไปเอานู่น เอาตัวนี้เนาะ โอเคไหม โอเค โอเค มือถืออยู่ไหน สแกนได้ไหมฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เดินถนนคนเดินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะ กลับที่พักกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินอะไรที่ที่พักก็เดี๋ยวตามกันไปดูครับ ไป
A few moments later.
ครับ ตอนนี้ก็มากลับมาเต็นท์ละ แต่ฝนปล่อยๆนิดนึง ก็ได้สั่งหมูกระทะไว้นะครับ เห็นไหมเนี่ย จะเห็นไหมเนี่ย นี่ ก็เดี๋ยวจะกินหมูกระทะกันนะครับ ไป เอา
เอาเอา
กูจะฟ้องตู้นาย
ลูกคุยกับนายต้องจริง
กูจะฟ้องยายจวน <laughs> ไม่ตัดออกด้วย ยายจวนดูไว้ ลูกเจ้ากินเหล้าเด้อ
ไม่ใช่ น้ำผลไม้
เอาล่ะน้ำผลไม้นี่
น้ำพีช
น้ำพิษน้ำพิษเด้อยายจวนเด้อ เอ้ยนี่ไงมีเทียมอยู่ อืม โอ้ยอิ่ม ไม่ไหวหน้ามันแผลบเลย ครับเดี๋ยวสักหน่อยก็จะขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ตื่นเช้ามาเจอกันครับ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ เมื่อคืนฝนตกตลอดทั้งคืนเลยนะคะ นี่ มีทะเลหมอก เป็นฝั่งลาว
ก็จะทำไข่อะไรอ่ะ
ไข่เจียว
ไข่เจียว
ชอบแนวนี้ <laughs> เดี๋ยวข้าวแล้วนะคะ
เช้าเช้ากิน หมู หมูทอด แต่ไม่มีกระเทียมกับไข่เจียวไข่ไข่คน ไข่ไข่ไข่อะไรไม่รู้เนี่ยแหละ <laughs> ข้างนอกฝนตกก็เลยได้เข้ามากินข้างในฮะ ตอนนี้ก็ฝนก็ตกลงมาหนักเลยนะฮะยังเก็บเต็นท์ไม่ได้ ภูเขาฝั่งนู้นก็ไม่เห็นแล้วมืด หมอก ฝนเพียบ นะตกมาหนักเลย
Two thousand years later.
โอเคครับทุกท่านตอนนี้ฝนก็ตกลงมาหนักนะครับ ผมก็จะทำการเก็บเต็นท์แล้วนะครับเดี๋ยวกำลังจะเดินไปเอารถมาเก็บเต็นท์ ตกหนักมาก ดูบรรยากาศ เก็บเต็นท์ยังไม่ได้ฝนตกหนัก ก็เดี๋ยวขอเวลาเก็บเต็นท์สักแป๊บครับ เคลียร์ของข้างในแล้วก็รอฝนซาก็จะเก็บเต็นท์โอเคครับ
A few moments later.
โอ้ ตัวอะไรวะ ก็เดี๋ยว รับประทานอาหารเที่ยงครับแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับครับ ตอนนี้ผมก็ไปเก็บเต็นท์ไม่ได้ถ่ายไว้เลย เก็บเต็นท์เรียบร้อยละ โอเคครับเดี๋ยวขอรับประทานอาหารก่อนนะฮะ ไปไหนต่อก็เดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับว่าจะไปแวะไหนบ้างหรือไม่แวะหรือจะดิ่งกลับเลยก็ไม่รู้ อันนี้ไม่มีแผน โอเคครับขอกินก่อนนะครับ
ว้าว ข้าวเที่ยงที่สวนตาแข๋ว
ทันทีเลยโอเคครับตอนนี้ก็รับประทานข้าวเสร็จแล้วก็สักหน่อยก็จะเดินทางต่อแล้วนะครับเราจะไปแวะที่ไหนก็ค่อยดูกันนะครับแค่นี้แหละ ตอนนี้ก็พาทุกท่านนะครับ มาแวะชม อ่า วันนะเออไม่ใช่ อะไรนะภูพานน้อยใช่ไหมเขาเรียก ภูพานน้อยจังหวัดหนองบัวนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านชมวิวภูเขาอ่ะเผื่อมีทะเลหมอก โอเคครับ เดี๋ยวไปชมวิวกัน
ยังไม่ป่าอะไร
ตอนนี้นะครับก็กำลังจะข้ามสะพานแขวน แมงแสนตีน ตัวใหญ่มาก วันนี้นะครับเราก็เดินตามขาต้นไปนะ วันนี้เดี๋ยวแวะชม ภูพานน้อยกันสักแป๊บครับ อุ้ยลื่น เดี๋ยวไปชมวิวก่อนกลับนะครับ จากภูพานน้อยเราก็ คงไม่แวะไหนแล้ว ก็คงจะเลยกลับเลย ครับ
ก็ไม่มีอะไร
ครับไปไปชมวิวกัน เห็นไหม
ดาวบนดินตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่นู่นเข้าไปข้างในนู่น จุดชมวิวน่ะ สถานที่เขาจัดสวยดีนะ ภูพานน้อย ต้นเส
เหลา
เสลา ต้นเสลา หรือสลา นี่มีอันนี้ด้วย อุทยานปิดแล้วนะครับ ปิดกี่โมงไม่รู้ครับ แต่ขอแวะก่อน โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวแล้วนะครับ เช็คอินภูพานน้อยนะครับ นักท่องเที่ยวมีทั้งหมดสองคนครับ แล้วก็เจอวัวภูเขาด้วยนะครับนุ่น เห็นวัวภูเขากันไหมครับ ทุกท่านเห็นวัวภูเขาไหม นี่นะครับ นี่บึงดาวบนดินภูพานน้อยนะครับ เอ๊ะ ไหนสวยไหมวิว เฮ้ยสวย เมืองหนองบัวสวยมากเลยครับ บ้านไหน ตัวบ้านไหน นี่ มาโอเคครับ คลิปนี้เราก็จะจบทริป จบคลิปที่นี่เลย นะครับ อ่าทริปหน้าเราจะไปไหนก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอก็ขอปิดคลิปที่นี่เลยครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้า บ๊ายบาย